สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปหาหนูที่บ้านนา
ดักหนู
มาจับหนู
ดักหนูดัก
ดักหนู ดักหนูกับจับหนูไม่เหมือนกันใช่ไหม ตอนนี้อ่ะอุปกรณ์เดี๋ยวมาดูกันว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะคะ อุปกรณ์มีอะไรบ้างคะเสีย
บ่วง
บ่วง
แล้วเนี่ยคืออะไรอ่ะ
บ่วง บ่วงอันนี้อะไรคะ
อันนี้กับดัก
อันนี้กับดักหนู ไหนสาธิตสิคะ ตรงไหนบ้าง ทำไมต้องมาแถวนี้คะ
เป็นทางทางหนูวิ่ง
ทางหนูวิ่ง
เห็นไหมเป็นทางหนูจะเป็น ทาง
เนินเหรอคะ
หนูพวกนี้มันจะวิ่งตามทางมันจะไม่วิ่งแบบ
วิ่งตามทาง
สเปะสปะ
อ่าฮะ คือจะไม่วิ่งแบบอย่างนี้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 แต่แต่แต่อันนี้มันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเนินลงมาอย่างนี้ใช่ไหมเขาจะวิ่งแบบนี้
จะวิ่งเป็น ใช่ มันจะวิ่ง มันวิ่งไป เป็นทางมัน
อ่า เป็นทางมัน หนูนี่เขาทำกินยังไงคะ ทำไมต้องเขาต้องมากินหนูนา
ก็ มันมันอร่อย
<laughs> หนูนานี่มันธรรมชาติใช่ไหมมันก็เลยแบบว่ากินได้ ไม่เหมือนหนูแบบ หนูในท่ออย่างนี้ใช่ไหมไม่เหมือนกัน
ใช่
อืม นี่บ้านนาอยู่ตรงนู้นนะคะเราก็มาอยู่ตรงนี้นะคะ
หนูชอบ หนูธรรมชาติ
อะไรนะคะ เป็นหนูที่อยู่ตามป่าท้องนาก็เลยกินได้
ตามท้องนา
ตามท้องนา
มันไม่สกปรก
เออมันไม่สกปรกเหมือนหนูท่อมันก็เลยกิน
เหมือนหนูที่อยู่กรุงเทพ
มันก็เลยกินได้นะคะทุกคน
หนูที่อยู่กรุงเทพวิ่งจะแบบแนวต้องต้องหลบมันพ่อสอนวิธีการใส่ที่ดักหนูพ่อบอกว่าถ้าหนูมันวิ่งมาเป็นทางแบบเนี้ยเนี่ย
อืม
แล้วพ่อก็บอกว่าให้ใส่อยู่ตรงเนี้ยร่องอย่างเงี้ย
อ๋อ
เนี่ยนี่จะเป็นทางทางหนูเดิน
อ๋อ
แล้วก็จะใส่ตรงมุมมุม ไม่รู้นะ
ดูนะ
พ่อบอก เขาบอกว่า เชื่อพ่อเถอะจะได้ดี อันนี้มันเป็นรอยเก่ารอยใหม่อ่ะ
มาดูที่นี่
เบลอเลย
เดี๋ยวเพิ่งเพิ่ง ดู
เนี่ย โอ้แสดงว่ามันเที่ยวทุกวันเลยเนี่ย
นี่นี่น้ามาดูนี่
เนี่ยเห็นไหม
อ้าว
ไอ้ไอ้ไอ้น้ำดูอย่างเนี่ยเนี่ย
เมื่อกี้เมื่อกี้
เนี่ย
อ๋อ
นี่เห็นไหม
ม้านี่พ่อบอกว่าให้ใส่ตรงเนี้ยเนี่ย
อะไรคะ
นี่
อืม
เห็นไหมทางเห็นไหมเป็นทางเดินไหมแล้วดูสังเกตดูว่ามันมีเห็นไหมเนี่ย
อืม อ๋อ
มาหากินเห็นไหมเห็นขี้หนูไหม
อ่า อันนี้ขี้หนูเวลาหนูมา
นี่เห็นไหม มันจะมากินมาขี้อย่างเงี้ย
อ่า
ลองดูว่าถ้าขี้ใหม่ๆมันก็จะอยู่
อ๋อถ้าขี้ใหม่ๆก็จะอยู่นี่ค่ะ
ใช่
อ่าวิธีใส่
เธอมานี่นี่พ่อบอกว่าให้ใส่แบบนี้เนี่ย
อ่าใส่ตรงนี้นะคะ
เนี่ยพ่อ
นี่คือมันลงมาใช่ไหมมันลงมาปุ๊บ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 มันก็จะมาอย่างนี้
พ่อบอกว่าถ้าถ้าใส่ตรงนี้แล้วมันมันหนูมันมันใช้ไอ้ ความเร็วอ่ะแล้วมันมันจะดักมันจะดักได้อ่ะ หนูมันจะวิ่งลงอ่ะ
อ๋อ
เพราะในความเร็วอ่ะแกบอกว่า
วิ่งลงหรือคนลงคือมันไม่มีทาง
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่หนูหนูเป็นร่องเลยหนู
อันนี้มันเริ่มวิ่งมันก็เลยแบบ
ไปนู่น ไปหาเธอเลยน่ะ
จะได้เลยใช่ไหม
นี่
นี่ไปนู่น
เนี่ยมันวิ่งไปหาเธอเนี่ย ไปแล้ว
ไปแล้วเหรอหนูไป <laughs> นี่นะคะเวลาที่หาหนูนะคะหมาของเราทุกครั้งเขาจะมานะคะทุกคน
เขาเรียกว่าทหารเอก
เออทหารเอกของเราอะไรทุกตัวก็จะมานะคะ
ทหารรักษาพระองค์
ก็จะมาทุกครั้งแล้วเขาเห็นหนูเขาก็จะเป็นคนตะครุบให้นะคะทุกคน
คุบให้ คุบ
ตะครุบเลย
เขาเรียกว่าตะคุบ
ก็ตะครุบให้ไงคะ
คุบให้
พี่เกณฑ์เป็นยังไงบ้าง
มองไม่เห็นจะออกเลยว่าไหนทางหนู
ประสบการณ์ครั้งแรก จะออกคืออะไรนะ
เนี่ยมัน
มองไม่เห็นออกเลย
ต้องมาใส่
มองไม่เห็นออก
มามาใส่ต้องมาใส่ตั้งแต่ไม่ใช่
เนี่ย
ตั้งแต่ตั้งตอนที่แบบว่ายังไม่มืดแต่พอมันมืดแล้วมันมองไม่เห็น
อืมคือตอนเนี้ยถ้าสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าใส่หนูยังไงน้ำก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ <laughs> เพราะว่าน้ำก็ครั้งแรกเหมือนกันนะคะทุกคนพี่เกณฑ์ก็ครั้งแรกก็เลยแบบไม่รู้มองไม่ออกว่าเป็นยังไงแต่ว่าแม่เรานี่เสียแล้ว
โอ้โห
เสียแล้วเสียแล้ว
นมานมาเข้าไปในป่าแล้ว
อ่าอันนั้นนี่หนูใหญ่ <laughs> ตรงนู้นหนู
ไม่แล้วระวังเราจะจำกันได้ไหมเนี่ย
จำได้
จำได้
จำได้อันนี้นี่อันนี้คือตามตัวที่จะได้ใช่ไหมเราต้องใส่อันนี้ที่ซื้อมานะคะทุกคนแต่นี่เราต้องใส่รองเท้าบูททุกครั้งนะคะคุณไม่ใส่คุณจะเจ็บเท้านะคะแล้วก็แม่บอกว่าต้องใส่กางเกงขายาวด้วยเพื่อป้องกันไม่ให้ให้แบบพวกหญ้าอย่างเงี้ยมาโดนนะคะทุกคนมันจะคันมันจะบาดเลยเวลาอาบน้ำมันจะแสบนะคะทุกคนต้องใส่นะคะแล้วก็เนี่ยเราจะใส่ตามอันนี้ให้หมดใช่ไหมนะบัสตามอันนี้ที่นบัสถือให้หมดใช่ไหมอ่าก็เหมือนครั้งที่แล้วที่เราแบบจับกบเออ
อ้วน
เราก็จะต้องใส่อันนั้นเหมือนกันนะคะมันก็จะได้แต่อันนั้นคือตอนนั้นคือตอนที่
อ้วนมาดูนี่โอ้โห อย่างนี้เลยตัวนี้เนี่ย อันนี้ชัดมากเลยอ่ะ
อะไรคะ
นี่เกณฑ์มาดูเกณฑ์ดูออกไหม
พี่เกณดูไหมดูเป็นไหม
เนี่ยเห็นไหมมันเพียวจนแบบเกลี้ยงเลยอ่ะโน่นโน่น
อ๋อ
เพียวจนแบบก็ดูพื้นที่ที่มันไม่มีหนูผ่านมันก็จะเป็นเห็นไหมในรกๆแต่พอหนูผ่านปุ๊บเนี่ย
อ่า อ่ามันก็จะ
มันจะเป็นทางเดินเหมือนกับ
เดี๋ยวไปแหวก
อ่า
เหมือนกับคนเดินนั่นแหละ
อ๋อ
เหมือนกับคนเดินแล้วมันก็จะเป็นทางปวดเลย
ความรู้ใหม่ๆนะคะทุกคนครั้งที่แล้วอ่ะเราใส่จับกบใช่ไหมแต่ตอนนั้นก็คือเขาเรียกอะไรมีน้ำใช่ไหมแม่มีน้ำก็จะจับกบได้แต่อันนี้คือไม่สามารถจับกบได้นะช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่
กลับได้ถ้าฝนตก
อ๋อจับได้ถ้าฝนตกแต่ถ้าช่วงช่วงไหนที่มันแบบว่าไม่มีน้ำอะไรเงี้ยมันก็จะกบก็จะไม่มีแต่ช่วงนี้มีปูใช่ไหม
มันเข้ารูแล้ว
ช่วงนี้มีปูใช่ไหม
กูก็ต้องไปขุด
ช่วงช่วงนี้มีปูด้วยแต่ปูต้องไปขุดนะคะทุกคนตอนนี้กำลังหาหนูกัน
กูทำรูแล้ว
ช่วงที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเกี่ยวข้าวเสร็จเนี่ยเนี่ยมันจะเป็นพื้นแบบนี้อ่าเป็นพื้นแบบนี้คือหาหนูดีมากอันนี้ไม่เคยกินนะคะไม่กินนะคะแต่ว่ามาให้ทุกคนดูว่าหนูจับแล้วเป็นยังไงนะคะทุกคน
นี่ นี่เข้าเลย
อันนี้คือเราใส่ไปแล้วนะคะทุกคน ใส่ไว้ในขี้หนู ขี้หนูตรงนี้ โอเค ไป ทุกคนเราจะลงได้ไหม
แล้วนี้ใช้ตอนไหนอะ
อ่าอันนี้ใช้ตอนไหนคะ
ไม่ใช่
อ้าว เราซื้อมาไหมคะ ฮะ
บวงไงมันอันนี้มันมันพื้นที่เขา
ทุกคนก็ต้องทนฟังเสียงหนูแบบเนี้ย
บรรยากาศดีมาก
บรรยากาศดีมาก เมื่อเช้า สิบสี่ องศาอาบน้ำตอนนั้น ดีมันต้มน้ำอาบ ถ้าไม่ต้มน้ำมาอาบนะ ชักค่ะ เนี่ย ทุกคนอาจจะแบบอยู่กรุงเทพใช่ไหม อาจจะหกโมงเนี้ยฟ้าไม่มืด แต่นี่เริ่มมืดแล้วนะจ๊ะ เริ่มมืดไม่พอ ทุ่มหนึ่งนี่เห็นดาวเต็มท้องฟ้าแล้ว พี่แกทำอะไรคะ
หนูมันคงขี้เกียจเดินอ้อมคันนา
อะไรนะ ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ตัวกลางไงเหมือนกัน
อันนี้ซื้อมาไม่ได้ใช้สรุปแต่มีวิธีใช้ปะระวังมันได้นี่ตัวเองนะ
โหมันแข็งมากเลย
แปลว่าอย่างนี้มันก็ต้องดับแบบ เนี่ยอ่า แล้วไงต่อ เป็นไหมนั่นน่ะมันจะโดนตัวเองเปล่า เอาเอา จะได้กินวานอโนนี่
ไม่เอาดีกว่ามันเนียมเลย
อ่ะ โอเคค่ะโอเคค่ะไปค่ะไปก่อน อ่าเราแวะนะคะข้างทาง แวะข้างทางทำอะไรคะ
หาใบตองกล้วยไปทำขนม
เอาใบตองกล้วยไปทำขนมขนมอะไรคะ
ทำข้าวต้มผัด
ข้าวต้มผัดคนกรุงเทพเรียกว่าอะไรข้าวต้มมัดไหม เอาข้าวต้มผัดเหรอคะ อ๋อ อันนี้นี่เอาไว้ห่อนะคะทุกคน มีสูตรอะไรไหมคะข้าวต้มผัดพวกเนี้ย
สูตรก็ใส่กะทิใส่น้ำตาล
ใส่กะทิใส่น้ำตาลทั่วไป
ใส่เกลือนิดนึง
ใส่เกลือนิดนึง
เป็นข้าวเหนียวดำนะจ๊ะ
เป็นข้าวเหนียวดำ อ๋อแล้วใบตองนี่เลือกแบบไหนคะอ่อนแก่
อ่อยพอดี
พอดีพอดีของคุณคือแบบไหนก่อน <laughs> คือทุก
ไม่ ไม่ไม่เหลืองไม่อ่อน
ไม่เหลืองไม่อ่อนเกินไปไม่แก่เกินไป
เออ เออ
อ่า โอเคเข้าใจ
เนี่ยครับเราเด็กกรุงเทพเดี๋ยวจะลองไปดักดู
เด็กกรุงเทพเหรอคะ
มันมีอันนึงตรงนู้นอ่ะมันเป็นร่องน้ำ
อ้าว
แต่เพราะว่าหนูมันน่าจะขี้เกียจเดินข้ามคันนานะครับ สงสัยเดี๋ยวเอาอันนึงไปวางตรงนู้น ทีนี้เดี๋ยวไปปักหาปักแบบฉบับกรุงเทพดูทางหนูกันนะครับ
ครั้งแรกกับทางหนูมาดูกันว่าทางหนูเป็นยังไง
<laughs> ดูไม่ออกอะ
อ๋อเมื่อกี้หรือไปเมื่อกี้ไหมอะ
มันต้องมีทางของเรา
ไหน
จะใช่
ไม่ใช่
มันหายากจริงๆ
เราดูดิ
นี่ไงใช่ปะ
ไหน
นี่ไง
นี่หรอ
ดินโล่งๆไง
เออดินโล่งๆเออตรงนี้ดินโล่งๆนะ
หนูผ่านยังไง
ไหนไหนไหนใส่ยังไง อันนี้คือโดนสอนมาแล้วใช่ไหมคะ อ่ะ ทุกคน ลุ้นตอนนี้นะคะว่าจะได้เปล่า
นี่ไง
ไง
วิ่งปุ๊บ เรียบร้อย
นี่ รอเลย
จำต้นนี้ไว้
อ่าตัวนี้ฮะ
เป็นคลองเงี้ยไหมนี่เป็นคลองใช่ไหม เป็นคลองอ่ะ คลองเราเดินเป็นทางเลยไหมเนี่ย อย่าไปเยอะ
อ่
เออ
เนี่ย
าเมื่อกี้มันมันเป็นไอ้นี่อย่างเดียวเลยนะพี่เกณฑ์เมื่อกี้
เออ
เอา
อ่ะ หมดหวังแล้ว
ใช้แบบสายตาแบบเด็กกรุงเทพ
ต้นนี้หมดแล้ว อันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรนะ แบบจุดจุดเดียวใช่ไหมที่เราดูแต่ว่าไม่ได้ดูทางใช่กลับไปดูทางไหม
ถือไรไว้นั่นแหละ เนี่ยไม่
หรือว่ามันอาจจะเป็นแบบวิ่งวิ่งวิ่งไปตรงนี้แล้วก็ไปโดนตรงพี่เกณฑ์เปล่า ทุกคนเห็นอันนั้นไหมนี่คือหกโมงดาวมาหนึ่ง
มีอะไรจะพูดไหมครับ มีอะไรพูดไหมครับ
นี่
พูดมาหน่อยเร็ว ชอบแอบเข้าไปข้างในบ้าน
<laughs> ไม่ใช่โจเป็นน่ารัก เป็นหมามีมารยาทอะทุกคนโจโจ้อะ
เร็ว ลอดห่วง
นี่จะขอมือทุกคนมาดูนะ ให้มือโจ้มา โจ้ขอมือหน่อย โจ้ ขอมือหน่อยขอมือหน่อย ขอมือ มือเนี่ยมา อย่านิ่งดิ ถ่ายอยู่ <laughs> โจ้มือหนึ่งสอง
เอ้ยโชว์เขาหน่อย
โชว์ เร็ว เร็ว
โอ้ยสะกิด
เร็วจะกินนานแล้วเนี่ยโจ้
เอ้ยไม่ต้องกินข้าวนะ
โจ้เอา เฮ้ยเราอะ
อ่ะ
เป็นจริงน่ารักมากโจ้ขออีกรอบนึง โจ้เอาเดี๋ยวโจ้ขอขอมือ เออไป ไม่เหมือนที่คุยกันไว้ไม่เป็นไร น่าจะอ่าเห็นปะเห็นปะนี่ เขาไปแล้วถ้าเมื่อไหร่ที่ เขาแบบ ต้องหาอะไรสักอย่างเขาจะต้องนำทางแหละ น่ารักมากนะทุกคน นี่อยู่กับน้ำมาตอนไหนอะ อันนี้ลุงโจโจ้โจแก่แล้วอยู่กับน้ำมานานมาก
ต้นไหนแก่กว่ากันอ่ะ
นี่แก่สุด โจอยู่มานานมาก ไอ้พวกตัวสีสีดำอะเป็น แม่
ขึ้นไปแล้วตรง
แล้วก็ลูก เราต้องได้หนูอีกกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้า สิบ อีกสิบ
เราเอามาทั้งหมดกี่ไม้อ่ะ
ไม่รู้แต่นั่นแหละเท่าไหร่นะ
ยี่สิบ
<laughs>
ขากลับจะครบยี่สิบพะนะ
โหเขาจำได้หมดแหละเขาเอาไว้ตรงไหนแล้วตอนนี้เราก็ขออ่าใส่กับดักให้ครบก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันตอนได้หนูว่าแบบหนูนาหน้าตาเป็นยังไง เออแต่ก็จะอาจจะไม่ได้มีวิธีการทำให้ทุกคนดูนะคะว่าแบบทำหนูทำอะไรยังไงแต่ว่าให้ดูวิธีหาหนูเนาะไปกันตัดไปที่ ได้หนู ไป
แล้วก็ตอนนี้ตอนเช้านะครับ จะออกไปดูหนูนะครับ ที่เราดักไว้ว่ามันจะได้หรือเปล่า ก็ตอนเช้านะครับ โมงละ มีหมอกลางๆ จะไปดูนะครับ น้าบาสออกมาแล้ว เราตื่นกันช้า เดี๋ยวเรารีบวิ่งไปหาน้าบาสกันเลยนะครับ ตอนนี้เดินมาครึ่งทางแล้วนะครับ ยังไม่ได้เลย เดี๋ยวเราจะไปรอดูผลลัพธ์กันนะครับ วางแบบเด็กกรุงเทพ อ๋อว่าแล้วทำไมนาบาสหาเจอ ก็นาบาสวางแล้วก็ทำมาร์กไว้ด้วย
ไหนพี่เกณฑ์มาดูตรงพี่เกณฑ์นี่
เฮ้ย
หนูว่า
ว่าจะเก็บไว้ดู ไปเราไปดูตรงที่ เด็กกรุงเทพวางกันดีกว่า ตรงที่เราวางอันหนึ่งตรงร่องน้ำนั้นนาบาสดึงออกไปแล้วนะครับ ไม่ใช่
อยู่ตรงนี้เหรอไม่ได้อยู่ตรงนี้เหรอ นี่ไง ไม่ได้เนี่ยเห็นไหมไม่ได้
ได้ไหม เฮ้ย
ไม่ได้
ไงครับทุกคนของเราโล่งเลย
แต่ไม่รู้ว่าถูกถูกที่แล้วนะ
นี่ หนูตัวใหญ่มาก
<laughs>
ใหญ่ไหม
ใหญ่มากห่วงนะ
<laughs>
<laughs>
แต่ตอนนี้หาไม้อยู่เนี่ย
ทิ้งไปเลยอันเดียว
มันติดหนูทำไงอ่ะ
อ๋อกลัวไม่ได้หนู นะครับ เข้าไปหาในป่าแล้ว เรามีถ่านช่วยหาอยู่นะครับ มาขุดดินเฉยๆเปล่า หัวจะทิ่มแล้ว เออ น้ำปลาไปขวางมันเปล่า
ดำ
<laughs> น่าจะไปเอาแล้วละมั้ง เงยหน้ากันหมดแล้ว
โจ้โจ้
<laughs> ดู อืม ใส่หน้ากาก หัวเปื้อนดิน น่าจะหมดกินแล้วมั้ง น่าสดชื่นจังเลยครับ ตื่นเช้า
เฮ้ยโดนน้ำมาดิ ขุดจน จากดำไปได้นี่ละ
ไม่สะบัดนะ
อืม mission ตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
เจอแต่ไม้เปล่า
ไม่เพราะอะไรเลย
<laughs> ไม่ท้ออะไรเลยค่ะ
น้ำมันหนีหรอก
โทษอากาศหนาว
โอ้ยว่า ปกติอาการหาเขาต้องมาหาอยู่แล้วหรือเปล่า
ปัญหาของเราคือหาไม้ไม่เจอด้วยนะครับ ไม่ใช่หาหนูไม่ได้
<laughs> ทุกคน คลิปอาจจะแบบครั้งนี้ อาจจะเฟลหน่อยเพราะว่า พรุ่งนี้มันอะไรนะเราต้องกลับแล้วใช่ไหม แล้ววันนี้คลิปหาหนูก็อาจจะต้องแบบ
มีเราหาได้แล้วอยู่ในตู้เย็นเนี่ย
จริงเหรอ
ก่อนแล้วเราไม่ถ่าย
อ๋อ
ใช่ เราหาไว้วันก่อน
แต่ว่าอันนี้เฟล เพราะว่าพรุ่งนี้เราต้องกลับกรุงเทพแล้ว เราก็เลยไม่สามารถมาหาใหม่ตอนเย็นได้แล้วนะทุกคน ตอนนี้ก็ซื้อแสงออก
ระดับก็อันนี้แล้ว
แสงแดดออกจ้ามาก
<laughs> ทำไมเมื่อวานไม่เห็นป้ายอะไรขาวๆเลย
เขามาหาไงเมื่อคืนใช่ปะคนก็มาหากันใช่ไหม
ใช่ ป้ายขาวที่นาดักตรงนี้สองอันนะเรามาติดไง
อ๋อ
มันมีอันของเก่าเขาเราก็ดึงมาไง
ตอนนี้ยี่สิบไม้ใช่ไหม
ใช่
สิบไม้
สิบไม้
สิบไม้หายหนึ่ง หายสองตอนนี้นึกไม่ได้อีกหลังนึงอยู่ตรงไหนหนูติดหนูเนี่ย
สิบไม้ฮะ หนู
หนูเอาไปแล้วนะครับทุกคน
เออหนูอาจจะแบบว่าหนูแบบวิ่งปุ๊บแล้วไม้มันเสียบไม่แน่มันไปเลยอย่างเงี้ยเออมันไม่ได้นะ <laughs>
<laughs>
ต้องเผื่อทุกคนเตรียมใจไว้นิดนึง
ทำไมเราเหมือนทางเดินจะกลับแล้ว
แล้วว่าไง
ไม่ใช่ไม้ยังหาไม่ครบเลย
ไม่รู้อยู่ไหนอีกอันนึง
ก็นั่นแหละทุกคนเพราะว่าเราอ่ะเดินรอบแล้วประมาณสิบไม้ที่บอกไป ก็อาจจะไม่มีนะคะ วันนี้หนูนาไม่มานะคะ
อากาศมันหนาว อากาศมันหนาว
แบบหนาวเหรอ
คนจับบอก
เออเออคุณจะคุณจะบอก
มือวางเป้าสะอาด
เออแต่ว่าเหมือนแม่ที่แม่บอกนั่นแหละต้นคลิปอะจริงๆมันควรที่จะปักตรงอ่าตรงเนินก่อนแบบว่าดูทางหนูลงใช่ไหมแล้วก็ปักตรงเนินเลยอะไรเงี้ยแต่ทีนี้เราไปปักตรงเหมือนตรงกลางใช่ไหมตรงที่มันอยู่อะตรงที่มันมากินเลยอะอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะคะทุกคนเออแต่แบบเขาก็เลยเขาก็เลยไอ้นี่กันอยู่ระหว่างแม่กับนวัดว่าแบบปักอย่างนี้ด้วยอย่างนี้ดีกว่าอะไรเงี้ยมันพอปักอย่างเงี้ยมันก็เลยอ่ะแบบเนี้ยแปลว่าไม่ได้แล้วเออปักตรงกลางแปลว่าไม่ได้แล้วอืมแต่เราไม่สามารถอยู่ต่อได้เพราะว่าพรุ่งนั้นเราต้องกลับกรุงเทพแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวครั้งหน้าเอาใหม่ครั้งหน้าอาจจะพามาขุดกระปูแต่ได้แน่นอนถ้าถ้ายายทำ <laughs> ถ้ายายขุดได้แน่นอนแต่ครั้งนี้ตาไม่ได้มาด้วยแต่ว่าตาให้ให้มาไอ้นี่ตาก็บอกว่าเหมือนว่าตาเคยมาจับแล้วทำแบบนี้ก็ไม่ได้นะตาก็เลยบอกแม่มาว่าให้ปักตรงนั้นทุกคน
เดี๋ยวเราเอาหนูที่เราได้มานะครับ
เออเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวพาไปดูหนูดีกว่า
เออ
ก่อนเอ้ยก่อนก่อนปิดคลิปเดี๋ยวพาไปดูหนูว่าหนูแบบที่เขาไอ้นี่แล้วเป็นยังไงเดี๋ยวจะอยู่ในตู้เย็นปะเดี๋ยวปาพาไปบ้านนะ
หนูที่ หนูที่เราได้มาไม่มีขนแล้วนะครับ
ไม่มีขนแล้วเขาถอนขนออกแล้วหรือเปล่าเออเดี๋ยวพาไปดูหนูนากันที่บ้านนากันนะคะใช่มันก็ประมาณนี้แหละเพราะว่าไอ้ตอนนั้นอ่ะคือเรารู้แล้วว่ามันมีน้ำเราหากบได้อะไรเงี้ยแต่พออันเนี้ยพอเป็นหนูอ่ะแล้วพอเราใส่บ่วงไว้อ่ะมันก็ไม่รู้ว่าจะได้ไหมอะไรเงี้ยแต่ว่ามันมันไม่เหมือนกบตรงที่ที่บอกไปว่ามันไม่ใช่สองทุ่มแล้วมาได้กบเลยก็คือเรา
เพราะเขาทำให้เรียบร้อยแล้ว
ต้องมาตอนเช้าแบบดักไว้ตอนเย็นแล้วก็ ตอนเช้ามาป้าไปกับเถียงเราดีกว่า ได้หนูตัวใหญ่มากค่ะ
ไอ้ละหนู
นี่
เรียกหัวเด้
อันนี้กำลังทำอะไรกันอยู่คะ
ทำข้าวต้มผัดค่ะ ไหนได้หนูกี่ตัว
เก้าสิบเก้าตัว
เยอะด้วย แต่ที่ต้นสาดเนาะ
<laughs>
เนี่ยว่ามันใส่ บ่ถือหม่องคือเขา
แต่ว่าเดี๋ยวเราพาทุกคนมาดู ไอ้นี่ หนูนะในตู้เย็น <laughs>
แล้วเดียวก็บ่ได้นะ
บ่ได้เลย
เอาสวย
ไหนนะบ้านเอาหนูน้ำมาโชว์เขาที่ตู้เย็นอ่ะ
นี่
เอ้ย อันนี้คือเราซื้อมาหรือว่า
ระดับก่อนหน้า
อ๋อดักก่อนมาตาดักเหรอ ใครดักอ่ะ ทุกคนขอปิดคลิปไปด้วยหนูตัวนี้นะคะ ยายเป็นคนหามาเนาะตั้งแต่แบบที่ใส่ตู้เย็น ยายเป็นคนหาก่อนที่เราจะมาใช่ไหม
จ้า
เป็นคนไปหาเองนะทุกคน แต่ครั้งนี้นมาร์ก็อาจจะเฟลนิดหน่อยเพราะว่าเปิดประสบการณ์ครั้งแรกในการหานะทุกคน เออ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะไปหาปูใช่ไหมยาย ครั้งหน้าก็คือไม่รู้ตอนไหน แต่ยายหาได้ทุกอย่างจริงๆ everything ของจริง อันนี้หนูว่ายายก็เป็นคนหานะทุกคน แต่ว่านั่นแหละอย่างที่บอกว่าถ้าเราไม่ชำนาญอะในการหามันก็ยาก แต่นี่คือผู้ชำนาญก็เลยได้หนูมา ไม่หาได้มากี่ตัว สามเหรอ
สามตัว
ได้มาสามตัวแล้วตัวนี้ใหญ่มาก แต่นางกับพี่เกณฑ์ไม่กินหนูนะคะทุกคน แต่ว่ายายไปหามาให้นาบากินนะคะทุกคนนาบากินหนูนะคะ ก็คลิปนี้เราก็อาจจะเสียงแบบว่าไอ้นี่นิดหน่อยเพราะว่าทำบ้านนะคะทุกคน อืมแล้วก็อากาศเปลี่ยนแปลง ตอนนี้ยายหนูนิ่งมาก <laughs> โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย